สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ กระแสแรงดีไม่มีตกสำหรับเทรนชานมไข่มุกบ้านเรา โดยเฉพาะชานมไข่มุกบราวชูก้าที่มีรสชาติหวานหอมละมุน ดีต่อใจสาวกคนรักชาไข่มุกให้หลงไหลตามๆกัน วันนี้เลยจะชวนเพื่อนๆทำพุดดิ้งชานมไข่มุกบราวชูก้าค่ะ รับรองว่าสูตรนี้มีความหอมละมุนสุดฟินกันเลยทีเดียวค่ะ ไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยจ้า จะใช้ใบชาแดงอับสำนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ ใช้ชา สี่สิบ กรัม ต่อน้ำ หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นปิดเตาแล้วปิดฝา แล้วทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วจึงเอามากรองนะคะได้ในส่วนของน้ำชาแล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนค่ะ ไปเตรียมในส่วนของพุดดิ้งกันต่อได้เลยจ้า สำหรับส่วนผสมเพื่อนๆดูจากใต้คลิปได้เลยนะคะ เริ่มจากผสมส่วนของเจลาตินก่อนเลยจ้า ผงเจลาติน สอง ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเย็นจัดแล้วพักไว้ สิบ นาทีค่ะ นมสด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำชา สามร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นใส่เจลาตินที่เราผสมกับน้ำเย็นจัดไว้ แล้วนำไปตั้งไฟพอให้เดือดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะเดือดประมาณนี้เอาลงจากเตาได้เลยนะคะ แล้วทิ้งไว้ให้เย็น ถ้าเย็นแล้วเป็นคราบแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปกรองก่อนค่ะจากนั้นเราจะนำไปใส่พิมพ์ลูกบอลกันค่ะ สำหรับพิมพ์พุดดิ้งลูกบอลแบบนี้เพื่อนๆหาซื้อได้จาก Lazada หรือ Shopee เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ปิดฝาแล้วรัดหนังยางให้แน่น นำไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้เซ็ตตัวค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำบราวน์ชูการ์กันค่ะ เคี่ยวน้ำตาลทรายแดงจนหอม แล้วใส่บราวน์ชูการ์ลงไปค่ะ สำหรับบุกบราวน์ชูการ์เป็นไข่มุกสำเร็จรูปที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ หาซื้อได้จากร้านเบเกอรี่ทั่วไปเช่นกันค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของชานมเราจะใช้นมสด หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ ใช้น้ำชา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นมข้นจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และนมข้นหวาน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะเพื่อนๆ จากนั้นตั้งไฟให้พออุ่นนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นเดือดนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆรู้จังว่าตอนนี้หอมชามากๆเลยค่ะ ตอนนี้พุดดิ้งของเราก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ มาดูกัน พร้อมนำไปประกอบลงถ้วยเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้เลยจ้า ใส่บราวน์ชูก้า ตามด้วยพุดดิ้ง ตามด้วยชานมนะคะ ปิดฝาแล้วนำไปแช่เย็นสักสี่ชั่วโมง แค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ สำหรับชานมไข่มุกบราวน์ชูก้า ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าทำแล้วเป็นยังไง พิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ